แม่ไอซ์ ปรีชญา เปิดใจร่ำไห้ โทษตัวเอง ทำลูกเหมือนนางฟ้าตกสวรรค์ เจอมรสุมชีวิตอีกครั้งสำหรับไอซ์ ปรีชญา พงษ์ธนานิกร ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างส่งกำลังใจให้ล้นหลาม ล่าสุดสาวไอซ์ได้เปิดใจเรื่องราวต่างๆผ่านรายการแฉ วันที่ 24 กรกฎาคม 2566 พร้อมคุณแม่บังอร สาวไอซ์เผยว่าตนเป็นคนไม่ค่อยพูด ถ้าไม่ไหวจริงๆ ล้มไปเลย ทำให้สุดก่อนจนกระทั่งไม่ไหวจริงๆ ในทุกๆเรื่อง ไม่พูดกับใคร พอมารู้ทีเดียว มันเลยระบบมันพังไปหมด ไม่รู้จะแก้ยังไงที่มันเข้ามาพร้อมกันเลยทีเดียว แม่ก็คุยกับเขาว่าไม่ต้องห่วงแม่ คุณพ่อบอกว่าถ้าพ่อเป็นอะไรอีกครั้งหนึ่งไม่ต้องกู้นะ แกเป็นอะไรไม่บอก ไม่อยากเป็นภาระให้ลูก โทษตัวเองตลอด คุณแม่ด้วย นางเหมือนนางฟ้าตกสวรรค์ของเรา จากบนลงล่าง จนเรารับไม่ทัน เลยไม่รู้จะไปยังไงต่อในชีวิต แต่พอไอซ์เริ่มเข้าวงการมีเงินช่วยครอบครัวดีขึ้น แต่วันหนึ่งพ่อป่วยเงินเก็บของเขาหมดเลย รักษาหมดเลย หลังจากวันนี้แม่แอดมิดแล้ว ไอซ์ แม่ไม่บอก พ่อก็ไม่บอก แม่ สุดท้ายเขียนมายาวเลย พ่อกับแม่ไม่ได้เป็นภาระลูก ลูกมีหน้าที่ต้องดูแลพ่อแม่ยามแก่เฒ่า เราต้องสู้ไปด้วยกัน เราต้องผ่านพ้นไปให้ได้ แม่ก็แบบสงสารเขา อาจเป็นปมทำให้เขาซึมเศร้าขึ้นมา ที่ผ่านมาชีวิตวัยเด็กงงๆ มีรถมีบ้าน เป็นปมเล็กๆ ตรงนั้นขึ้นมาเป็นคนไม่พูด ไอซ์พร้อมทำงานค่ะ